สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับในวันนี้ครูปอนก็จะพาเด็กๆนะคะ มาดูสิ่งของที่เราจะนำไปทำบุญนะคะ ได้แก่อะไรบ้างนี่เลยค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เรียกว่าสังฆทานค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เทียนพรรษาค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูปอนก็มีกิจกรรมดีๆ มาฝากเด็กๆด้วย นั่นก็คือการทำสังฆทานค่ะ จะมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่ครูปอนได้เตรียมไว้นะคะ ก็จะมีตะกร้าค่ะ มีกระดาษแก้วค่ะ แล้วก็มีสิ่งของนะคะ ที่ครูปอนจะ นำไปถวายพระนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำพร้อมกันเลยค่ะ สำเร็จแล้วค่ะสังฆทานของคุณครูปอนนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะนำสังฆทานนะคะ ไปทำบุญในวันเข้าพรรษาที่วัดนะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ้าเราจะไปทำบุญที่วัดนะคะ เราจะต้องสวมแมสค่ะ แล้วก็รักษาระยะห่างนะคะ แล้วเราก็อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำสบู่ก็ได้ค่ะ สำหรับในวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ